สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เข้าใกล้วันฮาโลวีนแล้วนะคะ วันนี้ยีนก็จะมาแต่งหน้าในลุคผีง่ายๆให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่าแต่ว่าวันนี้จะมาในลุคผีอะไร มาติดตามชมกันเลยค่ะ มาเลย ก็จะมาเริ่มกันที่ตาก่อนนะคะ ผีเนี่ยเราก็จะลงเป็นแบบว่าสีแดงดำๆเนาะ อันนี้คือแบบว่ามาในหน้าสดเลยนะคะวันนี้ ขอใช้เป็น บลัชสีแดงนะคะ
ตามด้วยอายแชโดว์สีดำค่ะ เสร็จแล้ว blend สีให้เข้ากันค่ะ
ก็จะได้ตาแบบนี้มานะคะ ต่อไปนะคะยีนจะใช้เป็นกาวติดขนตานะคะ มาทารอบๆปากค่ะ รอให้กาวแห้งนะคะ แล้วก็แปะทิชชู่ลงไปค่ะ ขอแวะไปเป่าพัดลมสักครู่นะคะ เพราะว่าถ้าแบบว่ากาวไม่แห้งอะเดี๋ยวทิชชู่มันจะยุ่ยเนาะ
มาเริ่มแปะทิชชู่ลงไปกันเลยค่ะ จะตัดขนาดให้พอดีกับรอบปากหรือว่าจะดึงออกแบบยีนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วทากาวแล้วแปะกระดาษลงไปอีกชั้น ยีนจะทำทั้งหมด4ชั้นนะคะ ทำแบบเดิมเลยค่ะ ใช้ไดร์หรือพัดลมเป่าให้แห้ง แล้วไปชั้นต่อไปกันเลยค่ะ ครบแล้วค่ะ 4 ชั้น ยีนจะใช้กรรไกรเล็กๆ มาตัดตรงกลางปากค่ะ ค่อยๆตัดนะคะทุกคน ตัดเสร็จก็จะเห็นปากแบบนี้นะคะ ต่อไปใช้น้ำผสมกาแฟทารอบปากเพื่อสร้างมิติให้กับปาก แล้วตามด้วยทาอายแชโดว์หรือลิปสติกสีดำ ยีนจะทำเลือดปลอมโดยผสมลิปสติกสีแดง ผงกาแฟและน้ำผึ้งเพื่อให้ความข้น เติมน้ำเข้าไปนิดหน่อย แล้วละเลงรอบปากกันเลยค่ะ ต่อจากนั้นใช้รองพื้นนะคะ ทารอบๆปากค่ะ เพื่อให้สีผิวสม่ำเสมอกัน เติมลิปสติกสีแดง รอบๆปาก จมูก และตาเลยค่ะ เพิ่มน้ำกาแฟเข้าไปจะได้ดูเหมือนน้ำเหลืองไหลเยิ้ม ทาที่หน้าผากด้วยค่ะ จะได้หลอนกันทั้งหน้ากันไปเลย ต่อไปยีนจะใช้ต่างหูที่ยังไม่เคยใช้นะคะ ตัดเอาส่วนยาวค่ะ มาแทงตรงกระดาษทิชชู่ที่เราติดไว้รอบปากค่ะ ที่บ้านใครมีเข็มกลัดนะคะ เอาเข็มกลัดมาใช้ได้เลยค่ะ แทงง่ายกว่าด้วยนะคะ แต่ว่ายีนไม่มีก็เลยเอาต่างหูมาอะแดปใช้เอานะคะ ถ้าใช้เข็มกลัดก็จะแทงเข้าง่ายแบบนี้เลยค่ะ ยีนจะทาลิปสติกสีแดงไปที่ก้านต่างหูแล้วก็เข็มกลัดนะคะ เพื่อให้ดูเหมือนว่าเปื้อนเลือดจริงๆค่ะ ขอเพิ่มอายแชโดว์สีดำรอบๆตาหน่อยนะคะ จะได้ดูเหมือนผีมากขึ้น อ้าว ทำไมเหมือนแพนด้าล่ะคะเนี่ย ต่อไปมาทำแผลที่คอกันค่ะ โดยใช้เลือดปลอมที่เราทำไว้ละเลงลงไปเลยค่ะ แปะทิชชู่ลงไปแล้วจัดวางเป็นรูปแผลที่ต้องการเลยค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ สุดท้ายก็คือมาผูกโบสีแดงกันเลย